วันนี้ปฏิกิริยาในโลกออนไลน์ #Saveบางกลอยติดอันดับหนึ่งนะคะภายหลังที่เจ้าหน้าที่อุทยานได้มีปฏิบัติการติดตามชาวบ้านที่กลับขึ้นไปทำกินในพื้นที่บางกลอยบนใจแผ่นดินท่ามกลางความกังวลของสังคมค่ะ ตั้งแต่ช่วงสายวันนี้สถานการณ์ที่หมู่บ้านบางกลอยล่างตึงเครียดขึ้นอีกครั้งนะคะหลังจากเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานสนธิกำลังกับชุดพญาเสือบินเฮลิคอปเตอร์เข้าสำรวจการบุกรุกพื้นที่ป่าบางกลอยบนใจแผ่นดินตามยุทธการพิทักษ์ป่าต้นน้ำเพชรข้อมูลจากเจ้าหน้าที่อ้างว่าพบการเผาและแผ้วถางป่าไม่น้อยกว่า120ไร่ซึ่งเพิ่มขึ้นจากเดิมที่เคยบินสำรวจก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ยังได้ลำเลียงชาวบ้านที่กลับขึ้นไปบนบางกลอยบนใจแผ่นดินจำนวน13คนกลับลงมาด้วยจากจำนวนชาวบ้านที่ขึ้นไปมากกว่า50คน เลขาธิการเครือข่ายจัดการป่าและน้ำยืนยันว่าสภาพป่าส่วนใหญ่อุดมสมบูรณ์มีเพียงพื้นที่บางกลอยบนที่พบการบุกรุกป่าหลายแปลงจึงเห็นว่าชุมชนไม่มีสิทธิ์ที่จะกลับไปอยู่ที่เดิม
แต่ว่ามีบางส่วนที่จะขึ้นไปยืนยันจะขึ้นไปเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าเขาได้รับ ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องหรือใครไปยุไปแย่หรือเปล่า แล้วไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยลำบากเพราะดูจาก ที่บินดูนะคะตรงนั้นไม่มีอะไรเลยอยู่ริมแม่น้ำ แล้วก็ถ้าจะเดินจริงๆอ่ะเดินใช้เวลาเพราะมันไกลแล้วชันไปอยู่ก็ลำบากแล้วไปอยู่ทำไมในเมื่อทางนี้จัดที่ดินให้แล้วมันก็เลยเราก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะเขาถูกใครยุยงไหมอะไรอย่างเงี้ย
ปฏิบัติการที่เกิดขึ้นกับชาวบ้านบางกลอยตลอดทั้งวันส่งผลให้เกิดปฏิกิริยาจากสังคมอย่างมาก #Save บางกลอยติดเทรนด์ขึ้นทวิตเตอร์อันดับหนึ่งค่ะ เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาภาคีเซฟบางกลอยนัดรวมตัวกันบริเวณแยกปทุมวันเพื่อสื่อสารต่อสังคมว่าการกระทำของเจ้าหน้าที่ อาจจะไม่สอดคล้องกับข้อตกลงที่หน่วยงานรัฐให้ไว้กับชาวบ้านว่าจะยุติการคุกคามดำเนินคดีกับชาวบ้านที่กลับเข้าป่าไปที่บางกลอยบนใจแผ่นดิน และเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นขัดต่อหลักการสิทธิมนุษยชนและความพยายามของภาครัฐที่จะผลักดันการขึ้นทะเบียนผืนป่าแก่งกระจานเป็นมรดกโลกจึงเรียกร้องให้สังคมช่วยกันจับตาเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดค่ะ
จากนี้สังคมต้องจับตามองว่ารัฐบาลจะ มีความจริงใจกับการแก้ไขปัญหาพี่น้องแค่ไหนรวมถึงว่าทำไมปล่อยปละละเลยให้มีการผสานกองกำลังแล้วไปดำเนินการกับพี่น้องบางกลอยใจแผ่นดินอันนี้ก็จะเป็นคำถามใหญ่ๆรวมถึงว่าประเด็นมรดกโลกก็ต้องถามใหญ่ๆเหมือนกันว่าเราจะมีป่าปลอดคน เราจะเอาป่าไปโชว์ชาวโลกว่าเรามีป่าที่เป็นมรดกโลก แต่เรากลับข่มเหงรังแกทำร้ายจิตใจคนไทยเพียงเพราะอยากให้เอาป่าไปโชว์ของคนทั้งโลกแบบนี้มันต้องกลับมาคิดใหม่ซึ่งมันไม่ควรเกิดขึ้น
ล่าสุดกลุ่มประชาชนผู้รักความเป็นธรรมและภาคีเซฟบางกลอยออกแถลงการประณามและเรียกร้องให้รัฐบาลสั่งการปลดรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพราะมองว่าปฏิบัติการที่เกิดขึ้นในวันนี้อยู่ภายใต้การสั่งการของนายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ไม่รับฟังปัญหาของชาวบางกลอยและเชื่อข้อมูลจากภาครัฐเพียงฝ่ายเดียวค่ะ